ทำอะไรกันนะ คุยอะไรกันจูจีกันเหรอ เวลาจะพาผู้เยาว์ไม่ได้นะโป้ยังเป็นเด็กอยู่นะเข้าใจไหม สวัสดีครับอยู่พี่กอล์ฟ Golf Story นะครับผมและตอนนี้นะครับพี่กอล์ฟก็อยู่ในบ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้านต้นไม้ คือที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับที่พี่กอล์ฟได้ลงมาเล่นน้ำในบ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้านต้นไม้กับน้องแม่โป้แล้วก็น้องเอลานะฮะมีเพื่อนๆน้องเยอะแยะมากมายเลยนะครับคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของสีน้ำนะฮะนี่ครับซึ่งสีน้ำของเรานะครับมีน้องคอมเมนต์มาครับบอกว่าเหมือนสีฉี่บ้างนะครับ <laughs> เหมือนน้ำเน่านะฮะหรือประมาณว่าทำไมสีน้ำเหลืองจ้างต่างๆนานาเยอะแยะมากมายครับซึ่งพอพี่กอล์ฟได้อ่านดูนะครับแล้วก็มาพิจารณาดูนะฮะพี่กอล์ฟก็รู้สึกว่าอ่ะโอเคมันก็จริงนะครับเพราะอย่างที่พี่กอล์ฟเคยบอกนะครับว่าทุกๆครั้งเวลาฝนตกนะครับนี่น้ำจากชายคานะครับของบ้านต้นไม้นะครับก็จะไหลลงมาสู่บ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้านต้นไม้ของเรานะครับก็เลยทำให้บ่อเลี้ยงปลาของเรานะครับมีน้ำที่เป็นสีอย่างนี้นะฮะแต่จริงๆเนี่ยคือน้ำมันก็ไม่ได้สกปรกมากนะมันก็ใสอยู่นะเพื่อนๆและอาจจะบวกกับแสงแดดนะครับที่ส่องเข้ามานะครับก็เลยทำให้มีตะไคร่น้ำนะครับแล้วก็รวมถึงขี้ฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะฮะ ซึ่งทำให้บ่อเลี้ยงปลาของเราเนี่ยก็อาจจะดูเปื้อนไปนิดนึงนะครับและตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟก็ได้เอาน้องปลาคราฟแล้วครับผมมาเก็บไว้ในกระมังอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะฮะและอย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ทีแรกนะครับว่าหลังจากที่พี่ก๊อฟได้อ่านคอมเมนต์นะครับคือเรียกได้ว่าทั้งเสีย self นะฮะทั้งไม่มีความมั่นใจนะครับกับการ present บ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้านต้นไม้ของเราพี่ก๊อฟก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับพี่ก๊อฟก็เลยมาของเล่นใหม่ครับที่คิดว่านะครับน่าจะสามารถลบคำสบประมาททุกๆคอมเมนต์ไปได้ทั้งหมดเลยนะครับผมและสิ่งที่พี่ก๊อฟพูดถึงนะครับนั่นคือนี่ครับผมนี่นะครับนี่คือสีย้อมน้ำนะครับซึ่งเรียกได้ว่าปลอดภัยทั้งกับคนและก็สัตว์น้ำเลยนะฮะแล้วรวมถึงวัชพืชที่อยู่ในน้ำทั้งหมดเลยนะครับคือนี่ครับเขาระบุเลยนะครับว่าเป็นการสร้างสีเลียนแบบน้ำธรรมชาติโดยให้สีโทนเหมือนสีฟ้าน้ำทะเลนะครับสามารถใช้ตกแต่งเพิ่มความสวยงามนะครับโดยไม่ทำอันตรายกับสัตว์น้ำคนหรือแม้แต่พืชที่อยู่ในน้ำนะครับซึ่งในซองนี้ก็บรรจุถึง40 กรัมเลยนะฮะสามารถใช้ได้เยอะมากๆเลยนะครับกับพื้นที่1งานเลยเหรอแล้วก็ลึก1 เมตรนะฮะโอ้แต่ดูบ่อเลี้ยงปลาของเราสิถ้าเทียบกับขนาดของห่อนี้นะที่สามารถทำได้นะครับเท่ากับว่าบ่อเลี้ยงปลาของเรานี่คือเล็กมากๆนะฮะเพราะความลึกของบ่อเลี้ยงปลาของเรานะครับน่าจะประมาณสัก80 เซนติเมตรได้มั้งฮะแล้วความกว้างนะครับก็ประมาณแค่2 เมตรครึ่งเองนะฮะแล้วก็บวกกับทางนี้นะครับอีกประมาณเกือบ2 เมตรนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะแบ่งใช้นะครับกับซองนี้นะฮะเพราะคิดว่าในบ่อเลี้ยงปลาของเราเนี่ยไม่ต้องใช้จนหมดซองก็ได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวว่านะครับเรามาเริ่มปฏิบัติการในการสร้างสีสันของบ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้านต้นไม้ของเรากันเลยดีกว่าครับผมโอเคว่าก่อนจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับอย่าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพี่ก๊อฟด้วยครับผมโอเคถ้าพร้อมกันแล้วนะฮะเดี๋ยวมาเริ่มลบคำสบประมาทไม่ว่าจะเป็นทั้งสีฉี่น้ำเน่า <laughs> แล้วก็น้ำเสียอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย
One eternity later.
ตอนนี้นะครับเราก็มีสักขีพยานกิติมศักดิ์นะฮะนั่งเป็นรูปปั้นเลยนะครับ <laughs> ไม่ยอมไปไหนเลยนะฮะต่างจากแม่โป้นะฮะโอ้โหตอนนี้นะครับไม่รู้ไปมุดอยู่ตรงไหนนะดูดูครับดูดูดูเห็นมีการเคลื่อนไหวอยู่ตรงพุ่มไม้นะฮะไม่รู้ว่าติดใจแล้วกันนะกับพุ่มไม้ตรงนั้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะทำการฉีกซองเลยนะครับผมนี่เขามีรอยปะแล้วนะฉีกง่ายๆเลยนะครับ ฉีกออกมาแล้วนะครับข้างในก็จะเป็นอ๋อ อุ้ยเขามีซองนะครับแต่ว่าโอ้ ดูมือพี่กอล์ฟครับนี่แค่สัมผัสเฉยๆนะมือพี่กอล์ฟเปื้อนเลยนะครับเนี่ยเป็นสีออกฟ้าๆนะครับแล้วในซองนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับออกเป็นสีม่วงๆนะฮะฟ้าๆนะครับ โอ้ แต่ดูสิมือพี่กอล์ฟนี่ออกเป็นสีเขียวเลยนะคือคิดว่าถ้าน้ำเป็นสีนี้น่าจะสวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราลองเอาที่ติดมือดูนะฮะมาลองใส่น้ำดูนะ ว่าจะเป็นสีอะไรนะ เฮ้ยมีการแตกตัวออกนะครับผม อ้าวแต่ว่าแทบจะไม่เปลี่ยนเลยนะแต่ว่าสีมือพี่กอล์ฟก็ยังติดเป็นสีเขียวเหมือนเดิม โอเคครับงั้นเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวพี่กอล์ฟจะลองเทดูนะครับโดยเราใช้เป็นโอเคครับพี่กอล์ฟนะครับไม่รู้ว่าเราจะเอาอะไรไปตวงดีนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับพี่กอล์ฟจะใช้เป็นฝานะครับผมของขวดน้ำนะฮะนี่มาเป็นตัวตวงนะครับ อุ้ยเทมาโดนมืออีกแล้วเดี๋ยวลองเอาตรงนี้นะครับมาใส่ก่อนนะโอ้ดูสิครับเพื่อนๆโอ้ นี่แค่นิดเดียวเองอะ เฮ้ย เปลี่ยนเลย โอ้ อุ้ยนี่แค่ที่หกมาในมือนิดเดียวเองนะครับอุ้ยดูสิครับเขาทำปฏิกิริยานะฮะรู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างจากเดิมเลยนะฮะโอ้โห มานะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟนะครับจะเทให้ถึงหนึ่งฝานี้ก็พอแล้วนะฮะเพราะคิดว่าน่าจะเยอะแล้วนะครับสำหรับบ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้านต้นไม้ของเรานะฮะ โอเคครับตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟได้มาหนึ่งฝาแล้วแล้วก็เต็มมือ <laughs> คือเทได้เลอะมากเลยนะฮะนี่เดี๋ยวเอาคนๆก่อนนะหุยดูสิเฮ้ยเขาเปลี่ยนแล้วอะแค่ยังไม่ได้ใส่ฝาลงไปเขาเปลี่ยนเยอะเลยนะครับเนี่ยเฮ้ยคือน้ำดูน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะครับโอ้ดูสิครับเพื่อนๆน้ำดูสวยดูน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะฮะแตกต่างจากเมื่อกี้เยอะมากเลยนะครับนี่ขนาดใส่แค่นิดเดียวนะโอเคครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะลองใส่ทั้งฝาลงไปเลยนะ3 2 1มาดูกันอะไรนะดูนะโอ้ ใส่ลงไปหมดเลยนะครับโอ้โห เฮ้ยเลลาดูสิดูสีน้ำสิโอ้ดูครับนี่เขาตกตะกอนนะฮะยังไม่ได้แตกตัวนะครับกระเด็นออกมาข้างนอกนะครับเดี๋ยวเราเขี่ยลงมา <laughs> เขี่ยลงมาเขี่ยลงมา โอ้ดูสิครับเพื่อนตอนนี้นะครับเปรียบเสมือนพี่ก๊อฟอยู่ในบ่อมรกตครับ <laughs> ดูสีครับสวยมากเลยครับโอ้โหครับดูสิครับตอนนี้นะครับน้ำจากสีเหลืองนะสีเหมือนฉี่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คอมเมนต์มาครับดูตอนนี้สีเขียวปีเลยนะครับผมคือเขียว รู้สึกว่าเขียวเยอะไปหน่อย มันดูไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่เลยนะฮะงั้นเดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะลองเปิดน้ำนะครับเพื่อที่จะดันตัวสีออกไปนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าหลังจากที่เราเปิดน้ำใส่แล้วนะจะดูเป็นธรรมชาติขึ้นกว่านี้หรือเปล่านะครับมาดูกัน
2,000 years later.
ตอนนี้นะครับหลังจากที่พี่ก๊อฟได้ทำการวิทน้ำออกไปเยอะมากๆนะครับแล้วก็เปิดน้ำใหม่อยู่นะฮะตอนนี้นะครับโอ้น้ำใสสีเขียวสวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆโอ้ดูสิครับโอ้ สวยงามมากเลยนะครับใสจนมองเห็นพื้นเลยนะฮะแล้วตอนนี้นะครับสักขีพยานสำคัญของเรานะก็นอน <laughs> แลบลิ้นรออยู่นะครับรอดูนะครับผมว่าหลังจากที่น้ำเต็มแล้วนะฮะความสวยงามจะมากขนาดไหนนะครับผม นี่ครับแล้วรวมถึงน้องแม่โป้นะฮะที่รู้สึกว่าจะติดใจกับฐานทัพลับของเขาเหลือเกินนะครับผมแทบจะไม่ออกมาเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับผมน้ำนะครับสีสวยมากๆนะครับแล้วที่สำคัญได้ระดับแล้วนะครับเพราะตอนนี้น้ำพุของเราทำงานเรียบร้อยแล้วโอ้ดูครับเพื่อนๆโอ้สีแตกต่างจากเดิมเยอะมากๆเลยนะครับเหมือนตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟมีบ่อมรกตนะครับอยู่หน้าบ้านต้นไม้ของเราเลยคือตอนนี้นะครับไม่มีคำว่าสีเหมือนเยี่ยว <laughs> สีเหมือนน้ำเน่าหรือสีเหลืองอีกต่อไปแล้วนะฮะดูครับโอ้พอกระทบกับแสงแดดครับวิบวับวิบวับอุ้ยเหมือนเราอยู่ตรงชายทะเลเลยนะฮะโอเคครับผมตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟได้ทำการเปลี่ยนกางเกงเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วดูสิครับโอ้ความสวยงามของเขานะครับโอ้ ดูดีมากๆเลยนะครับงั้นเดี๋ยวว่าเดี๋ยวพี่ก๊อฟนะครับจะเอาน้องไลลาลงมาเล่นน้ำพี่ก๊อฟก่อนที่เราจะปล่อยปลาคราฟลงมานะครับมาเลยลามาแล้วโอเคครับผมตอนนี้ได้ตัวน้องไลลาเรียบร้อยแล้วมาลาเล่นน้ำกันเร็ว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 เอ๊ โอ้ตอนนี้นะครับเปรียบเสมือนเราเล่นน้ำทะเลกันเลยนะไลลาน้ำสีสวยไหมชอบไหมอ้วนหนูชอบไหม ชอบไหม นี่เมื่อกี้นะครับน้องไลลานอนแลบลิ้นห้อยเลยนะฮะในขณะที่กำลังนั่งรอลุ้นนะครับผมว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะฮะนี่ตอนนี้ได้เล่นน้ำสมใจเลยใช่ไหมไลลาเย็นไหมสดชื่นเนาะดีเนาะแล้วส่วนแม่โป้นะครับตอนนี้ครับนั่งแอบซุ่มดูนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าต้องการอะไรนะครับ ไม่ยอมออกมาเลยนะครับตั้งแต่โตเป็นหนุ่มเนี่ยรู้สึกว่ามีโลกส่วนตัวสูงมากเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับพี่ก๊อฟเล่นน้ำกับน้องไลลาสองคนก็ได้น้องไลลาเนาะนี่ โอ้เย็นสบายครับสดชื่นครับ เหมือนมีบ่อจากุชี่ที่มีน้ำมรกตส่วนตัวเลย <laughs> ชอบไหมไลลาเดี๋ยวว่าหลังจากที่เล่นน้ำเสร็จนะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟนะครับจะปล่อยน้องปลาคาร์ฟลงมานะฮะแต่คงยังไม่ปล่อยตอนนี้นะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวน้องไลลาเห็นปลาคาร์ฟอาจจะกัดน้องปลาคาร์ฟก็ได้ ตอนนี้นะครับน้องไมโป้เห็นว่าพี่ก๊อฟกับน้องไลลาลงมาเล่นน้ำแล้วอยากมาเล่นบ้างนะครับเอ๊ลงมาแล้วครับ ตอนนี้นะครับทั้งน้องแม่โป้แล้วก็น้องไลลาอยู่ในบ่อมรกตกับพี่ก๊อฟไปเรียบร้อยแล้วนี่เป็นไงล่ะสีสวยไหมโอ้ตอนนี้นะครับพอเข้ามาเอาอีกแล้วนะครับฉายแสงแล้วนะครับทั้งกัดพี่ก๊อฟทั้งกัดน้องไลลานะครับนั่งเฉยเป็นแม่โป้คนอื่นเขายังนั่งเฉยเลยอ๋อตอนนี้นะครับรู้สึกเย็นสดชื่นนะครับมีความสุขมากๆครับ กับสีน้ำที่ดูเป็นธรรมชาติสวยงามมากๆนะครับแต่แค่ติดอย่างเดียวคือรำคาญโป้นะครับ อะไรของโป้เนี่ยโอ้ดูครับนั่งไปนั่งมาแล้วเวลาเหมือนจะหลับอีกแล้วนะครับ โอ้ จะหลับอีกแล้วเหรออ้วนหลับเร็วจังเลย เย็นใช่ไหมสดชื่นใช่ไหม มีความสุขเนาะนี่ดูครับนั่งนิ่งเลยนะครับ โอ้สงสัยว่าจะหลับแล้วนะครับไม่ว่านะครับตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟก็จะพยายามนั่งนิ่งๆไม่พูดเสียงดังแล้วกันนะฮะเข้าใจไหม เราไม่พูดเสียงดังเข้าใจไหมโป้เพื่อที่จะให้น้องไลลานอนหลับนะครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมไม่ได้นอนก็เพราะโป้นี่แหละอ่ะดูครับเลียเขาอีกแล้วนะครับ เหมือนจะปลุกให้เขาขึ้นมาเล่นกับตัวเองนะครับ สดชื่นไหม เย้สดชื่นมากเลย โอเคครับตอนนี้แดดมาแล้วนะครับโอ้แล้วพวกเรากลับมาทำงานอีกครั้งแล้วนะครับ แล้วน้องไลลาก็ตื่นแล้วนะครับพ่อแม่โป้เนี่ยเหมือนจะนอนนะแต่จริงๆแกล้งนะครับแกล้งหลับเฉยๆไม่ยอมนอนนะครับกวนคนนู้นคนนี้ไปทั่วนะสุดท้ายก็ไม่ได้นอนทั้งพี่กอล์ฟแล้วก็น้องไลลาเลยนะงั้นเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเราขึ้นจากบ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้านต้นไม้ครับแล้วก็มาปล่อยน้องปลาคราฟลงบ่อเลี้ยงปลากันดีกว่าครับผม ไปขึ้นไปเลย อึ๊บขึ้นไป
A few moments later.
ตอนนี้นะครับหลังจากที่ขึ้นมาจากบ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้านต้นไม้แป๊บเดียวครับ เมฆฝนมาอีกแล้วนะครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆนะฮะณช่วงเวลานี้โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวว่าเดี๋ยวพี่กอล์ฟนะครับจะทำการปล่อยน้องปลาคาร์ฟนะครับผมลงในบ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้านต้นไม้ที่มีสีสันสวยงามสีใหม่กันก่อนนะครับผมนี่ โอเคนะครับปล่อยน้องปลาคาร์ฟแล้วครับไปเลย เฮ้ นี่และตอนนี้นะครับน้องปลาคาร์ฟนะครับก็กำลังตื่นเต้นกับสีน้ำสีใหม่นะครับที่เกิดขึ้นนะครับโอ้ ดูครับโอ้กำลังงงกันเลยนะครับว่าเฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ยทำไมสีสวยจังเลย <laughs> โอ้นี่ครับตอนนี้น้ำใสนะครับมองเห็นตัวน้องปลาคาร์ฟเลยนะฮะแต่ตัวเล็กไปหน่อยต้องสังเกตดีๆนะครับ นี่แต่เห็นอยู่นะนี่นะครับเห็นอยู่นะครับนี่ โอ้ สวยงามมากเลย สรุปครับวันนี้เราก็ประสบความสำเร็จครับกับการเปลี่ยนสีน้ำให้เป็นบ่อเลี้ยงปลาสีน้ำมรกตหน้าบ้านต้นไม้ของเรานะครับนี่คือเรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะครับโอ้ดูสิครับสร้างสีสันแล้วก็ชีวิตชีวาให้กับบ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้านต้นไม้ของเราได้เยอะมากๆเลยนะครับโอ้สวยงามสุดยอดมากเลยโอเคครับเอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆน้องๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจกับพี่ก๊อฟด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปเราติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วผม